หลายคนอยากตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าวิธีการตัดต่อเนี่ยมันจะยากไหม วันนี้เจ้าแม่ไอทีจะบอกฟังก์ชันต่างๆใน capcut แบบละเอียดเลยนะ เราจะได้รู้ว่าฟังก์ชันนี้มีไว้เพื่ออะไร แล้วตัดแล้วจะได้ยังไงอ่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาดูกัน เราก็เข้ามาที่หน้าแอป capcut นะคะ ด้านบนสุดนะคะ ไล่เรียงลงมาเลยนะคะ สามารถกดขยายตรงนี้เราจะเห็นฟังก์ชันทั้งหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือแก้ไขภาพ ถ้าใครอยากแก้ไขภาพนะคะ ให้มันเติมเต็มหรืออะไรก็ตอนนี้มี เอ ไอ ที่ช่วยแล้วนะคะ หรือจะให้ เอ ไอ นะคะ ตัดต่อให้อัตโนมัติก็ด้วยตรงนี้เลย หรือสร้างพื้นหลังนะคะ สร้างพื้นหลังด้วย เอ ไอ ก็สามารถทำได้ โปสเตอร์นะคะ ทำโปสเตอร์ด้วย เอ ไอ ก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้โมเดล เอ ไอ นะคะ ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน ลองกดเข้าใช้ดูแล้วกันนะคะ รูปภาพจาก เอ ไอ นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นโปรนะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นโปรก็อาจจะใช้ไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นกล้องสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอจากตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้ retouch ดีมากๆเลย หลายคนน่าจะชอบ มีการ retouch หน้าเร็วโดยที่ไม่ต้องไป เอ่อ เขาเรียกว่าเข้าคลินิกศัลยกรรมใดๆนะคะ และตรงนี้สามารถมีคำบรรยายแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ เครื่องมือบอกบทพูดนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีสคริปต์อะไรอย่างงี้ก็ short note ไว้ตรงนี้มันจะวิ่งขึ้นมานะคะ ตอนที่เราใช้งานนั่นเอง และตรงนี้ลบพื้นหลังนะคะ ก็ลบพื้นหลังได้ทั้งวิดีโอนะคะ แล้วก็ภาพนิ่ง ปรับปรุงด้วย เอ ไอ ตรงนี้จะใช้ เอ ไอ ปรับปรุงอะไรกันด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่มาใหม่เยอะแยะมากมาย ลองกดเข้าไปเล่นกันดูละกันนะ คราวนี้เวลาเราจะตัดต่อนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีในเรื่องของการแก้ไขแก้ไขอะไรก็เป็นการตัดต่อวิดีโอทั่วไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแม่แบบแม่แบบที่มีคนทำไว้นะคะ เราสามารถเข้าไปใช้แม่แบบแก้ไขโดยนำวิดีโอเราไปแทนได้ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ เปลี่ยน text ได้นะคะ แล้วตรงนี้เป็นกล่องค่าเข้านะคะ ก็คือมีอะไรมาแจ้งเตือนก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นโปรไฟล์ของเราค่ะนะ ก็ใส่รูปใส่อะไรไว้นะ ก็เป็นโปรไฟล์ของเราเนี่ยที่จะตกแต่งได้เองนะคะ มาเล่นกัน ส่วนใหญ่เจ้าแม่ไอทีจะใช้ตรงนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็ยุบไว้ เราก็จะสร้างโปรเจกต์ใหม่ด้วยการเปิดโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้เลยนะคะ นำวิดีโอเข้านะคะ สักหนึ่งคลิปแบบเนี้ยก็ติ๊กได้เลย หรือจะมีคลิปสั้นๆก็ติ๊ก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 ไปหลายๆอันได้เลยนะคะ แล้วก็กด เอช ดี ก่อนนะ เพื่อที่จะ ให้ภาพนำเข้าเนี่ยเป็นรูปแบบ เอช ดี แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่เจ้าแม่ไอทีทำเสร็จแล้วเนาะ แต่วันนี้จะมาบอกฟังก์ชันต่างๆที่ใช้ในการตัดต่อข้างล่างให้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะ แก้ไขเนี่ยแก้ไขอะไรก็คือการที่เราจิ้มเพื่อที่จะ แบ่งนะคะ แบ่งเนี่ย แบ่งเฟรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะเป็นการแก้ไข แล้วก็ตรงนี้นะคะ ระบบระบบเสียงก็คือการใส่เสียงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์นะคะ บน TikTok ก็มาเลือกเพลงเชิงพาณิชย์ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกใส่เข้าไปเลย และเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์เสียงค่ะ ก็มีมาให้หมดเลยนะคะ ที่เป็นเอฟเฟกต์ตุ้งตุ้งตุ้งเต้วอะไรอย่างงี้นะคะ อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ แยกออกแล้ว แยกออกแล้วก็คือเอ่อพวกไฟล์ต่างๆนะคะ ที่เราถูกแยกเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวบันทึกเสียงให้เราพูดบันทึกเสียงนะคะ voice เสียงแบบนี้ค่ะ ลงไปบนคลิปนะคะ เผื่อเราอยากจะพากย์เสียงแบบนี้ก็ใช้ได้เลย เห็นไหมคะ ลายเสียงก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงตรงนี้ เราสามารถเลือกเล่นได้ ถ้าไม่อยากใช้เสียงตัวเองนะคะ ก็จะมีเนี่ย ปี๊บ
ข้อสงสัยนะคะว่า
คลิปนะคะเผื่อเราอยาก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อสงสัยนะคะว่า
นะเป็นลูกเล่น
ทำไมเจ้า
อ่า เป็นลูกเล่นนะคะ คราวนี้ในเรื่องฟังก์ชันที่สองผ่านไปแล้ว ตรงนี้เป็นข้อความค่ะ ฟังก์ชันที่สามนะ เราสามารถพิมพ์ text อะไรก็ได้นะคะ เช่น อ่า คำว่าเช่นก็ได้ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ text แบบนี้มานะคะ ซึ่งเราจะสามารถทำให้มันสวยงามได้ ตรงนี้เลยนะ ก็กดตรงแก้ไขนี่แหละ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ เลือกใช้งานได้ ถ้าเป็นโปรนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้เนาะ ก็จะใช้ไอตัวที่ไม่เป็นโปรนะคะ อ่า นะ เลือกได้เลย ส่วนเจ้าแม่ไอทีเนี่ยเป็นโปรค่ะ ใช้ได้ตลอดกาลเลย มีเอ่อ เนี่ย เยอะแยะมากมาย สวยงามไหมคะ สวยงามเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ capcut เป็นนิดอยู่แล้ว บ่อยๆอยู่แล้วเนี่ย ก็ใช้โปรไปเถอะค่ะ คุ้มค่า แล้วคราวนี้เราก็เลือก Animation Animation คืออะไร Animation คือการ move เคลื่อนไหวของตัวอักษรก่อนขึ้นมาแบบนี้
สามารถพูด
เนี่ยมันจะมีตอนเข้า อันนี้ตอนเข้า
สามารถพูดถึงแพลตฟอร์ม
ตอนออก และให้มันวน ก็เช่น เอ่อ มีการขยับให้มันวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแพลตฟอร์มอื่นได้ทั้งหมด
อ่า ถ้ามันขยับเร็วไปเราสามารถรูดแบบนี้ได้
ถึงแพลตฟอร์มอื่นได้ทั้งหมด
เห็นไหมคะ ก็จะช้าลง นี่แหละเรียกว่าเป็น แอนิเมชันของการเข้า ตรงนี้จะเป็น bubble นะคะ bubble ก็คือเป็น เอ่อ แบบนี้ ที่ทำให้ เอ่อ มันมี bubble นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ เอ๊ะ มันจะใหญ่ไปนะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ ก็จะมีพื้นรองมาอะไรแบบนี้ค่ะ นะ เนี่ยค่ะ เป็นในฟังก์ชันของ เอ่อ ข้อความ คราวนี้ สไตล์นะคะ เราก็เลือกได้เนี่ย มันคืออันเดียวกันนั่นแหละค่ะ อยู่ตรงนี้ แอนิเมชันก็อยู่ตรงนี้ พอเรากดกลับมาตรงนี้นะคะ เราก็มาดูฟังก์ชันที่สี่ด้านล่าง จะเป็นเรื่องภาพซ้อน ก็คือนำภาพนะมาซ้อนอีกทีนึง เช่น เจ้าแม่ไอทีจะเอา อ่ะ เอาน้องของขวัญก็ได้ค่ะ กด เอช ดี นะคะ อ่า มาซ้อนอย่างนี้ค่ะ จะใช้นิ้วสองนิ้วนะ หดลงแบบนี้นี่ จะขยับภาพไว้ตรงไหนก็ได้ อันนี้เรียกว่าภาพซ้อนนะคะ อ่า นี่เลย ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วแบ็กกลับมานะคะ ก็มาเจอเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์วิดีโอค่ะ เอฟเฟกต์วิดีโอก็คือสามารถเลือกได้หมดเลยอยากให้ภาพมันเป็นยังไงนะคะ
Facebook อร่อยเปล่าไอ
ส่วนใหญ่เจ้าแม่ไอทีเนี่ยจะใช้เอ่อเป็นรูปของอันนี้ค่ะ
จีอร่อย
หัวใจตรงนี้นะคะ อ่าเนี่ย
Facebook อร่อยเปล่า
มันก็จะสวยงามอะไรแบบนี้ อันนี้คือเอฟเฟกต์ใส่วิดีโอโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยเราก็ลองเลือกเล่นได้เลยนะคะ
Facebook อร่อยเปล่าไอ จี
พอชอบก็กดติ๊กถูกไปเลยนะคะอ่าคราวนี้มาถึงการปรับแต่งต่างๆก็จะอยู่บนนี้หมดเลย หรือว่าเราจะคัดลอกเอฟเฟกต์อีกรอบหนึ่งก็ทำได้นะคะ back กลับมานะคะ ก็จะมาในส่วนของอัตราส่วน อัตราส่วนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สมมุติว่าถ้าเราจะลง TikTok เนี่ยเขาก็จะมีรูปสัญลักษณ์ TikTok ตรงนี้ให้เห็นไหมคะ พอกดปุ๊บเฟรมเนี่ยก็จะได้เฟรมเท่ากับที่ไปลง TikTok เวลาลงมันจะได้ไม่ขาดไม่เกินหัวไม่หายข้างไม่หายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเราจะเอาไปลงเอ่อ Facebook นะคะ ก็นี่เลย สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดถูกต้องนะคะ อันนี้เฟรมอัตราส่วนถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ filter filter คืออะไร ฟิลเตอร์ก็คือเป็นการทำให้ภาพมันดูสวยงามค่ะนี่ เช่นสีชมพูอ่าเขาเรียกอะไรนะ ผิวอมชมพูเห็นไหมคะ ทำให้เราสวยขึ้นค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงจุดนี้ดีกว่าอ่ะตรงจุดแบบนี้นะ อ่า นะคะ ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปอ่ะ ถ้าเป็นโปรนะคะ เราก็จะใช้ไม่ได้ แต่อันนี้เจ้าแม่ทีใช้ได้ เพราะว่าเนื่องจากเจ้าแม่ทีเป็นโปรนะคะ นี่เห็นไหม อ่า ส่วนใหญ่ก็จะใช้ผิวชมพูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลดลงมา ประมาณนี้นะคะ หรือจะชอบอื่นๆก็เลือกใช้งานเอาเลย หรือจะปรับแก้ด้วยตัวเองตรงนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้นะ ปรับแสงให้มันน้อยลงนะคะ ก็ลดแสงกันเข้านะคะ แล้วก็ถ้ามันแบบสว่างเกินไปก็ลดความสว่างลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับเองได้หมดทุกช่องทางและคุณภาพนะคะ ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่โปรถึงจะใช้ได้เนาะ ลบการกระพริบนะคะ หรือ noise ของภาพ noise ก็คือ บางคนอัดมาแล้วมันไม่ชัดนะคะ มันคือการลบน้อยออกอย่างนี้เองก็จะทำให้ภาพชัดขึ้น ถ้าภาพชัดนะคะ บน TikTok เนี่ยก็จะนำส่งดีมากๆนะคะ แบบนี้อ่ะพอกลับมานะคะที่ ตัวนี้นะคะ ก็มาเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์สามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเนี่ย เจ้าแม่ทีมักจะใส่สติกเกอร์แบบเนี้ยไว้อ่าฮะตรงเริ่มนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะดูต้นเนี่ยเห็นไหมคะ
เขาไม่ให้พูด
ก็คือใส่สติกเกอร์ให้มันมีลูกเล่นให้มันดูน่าดูน่าชมอะไรแบบนี้นะอ่ะพอเสร็จปุ๊บเนี่ย นะคะ กลับมาที่หน้านี้นะคะอ๋อสติกเกอร์นะคะเขาจะมีในเรื่องของ วาดได้วาดได้เองด้วยนะคะนี่ อยากวาดได้เองก็วาดได้ลองจิ้มกันดูนะคะ เสร็จปุ๊บ สุดท้ายสุดก็คือ Canva นะคะ พื้นหลัง เราอยากจะปรับพื้นหลังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าใส่พื้นหลังค่ะ คือเราต้องจีบอันนี้ออกเราถึงจะเห็นว่ามันมีพื้นหลังเนาะถ้าเราไม่ได้ใช้เฟรมเต็มนะคะอ่าอะไรประมาณเนี้ย หรือเบลอนะคะ เราจะเบลออันนี้ ก็ได้ก็จะเป็นเฟรมภาพซ้อนนะคะ เฟรมภาพซ้อนแบบนี้
เจ้าแม่ไอทีสามารถพูดถึงแพลต
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หรือจะเทสีลงไปก็ได้เนี่ยเทสีด้านหลังเห็นไหมคะ เรียกว่า capcut มีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะคะ แต่หลักๆเจ้าแม่ไอทีก็จะใช้อยู่ไม่กี่ฟังก์ชันนะคะ ก็คือพวกฟอนต์นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็เอฟเฟกต์วิดีโอ แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงแค่นั้นเองค่ะ ยังไงคะ รู้แล้วนะว่าคราวนี้การตัดต่อก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะสามารถตัดบนมือถือได้เลย ถ้าใครใช้นิ้วแล้วไม่สะดวกเนี่ย ตอนนี้นะคะมันมีปากกาแบบนี้นะ ที่หน้าช่องของเจ้าแม่ไอทีก็มี คือใช้ได้ทุกมือถือทุกรุ่นนะคะ โดยการที่ใช้ตัวนี้แหละในการตัดต่อ ซึ่งจะทำให้เราสะดวกแล้วง่ายมากยิ่งขึ้น แต่หลักๆใจความใหญ่แล้วคือการใช้แอป capcut ตัวนี้สามารถตัดต่อคลิปวิดีโอให้เราแบบมืออาชีพได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณ capcut ไว้ด้วยละกัน ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่กำลังงมเข็มในการตัดต่ออยู่ มาดูคลิปนี้จะได้รู้ฟังก์ชัน แล้วก็เอาไปปรับใช้ตัดคลิปให้เป็นมืออาชีพกันนะคะ